ได้สำเร็จสมหวัง
ได้สมหวัง
ได้กลับเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจ
ได้กลับมาเป็นข้าราชการตำรวจ
อย่างยิ่งใหญ่ต่อไปโดยเร็ว
อย่างยิ่งใหญ่ ต่ออย่างยิ่งใหญ่ต่อไปโดยเร็ว
แต่บัดนี้เทิน
ในบัดนี้เถิด
อ้าว
โอกาสเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่เพราะอายุยังน้อยน้อยที่สุดเนี่ยสำหรับผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ยนะสำหรับผู้ช่วยผู้บัญชาการอายุยังน้อย ก็เรียนหุ้นส่วนตรงๆนะครับว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปนะครับยังอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สมัยนะครับเพราะอายุราชการเขาอีกยาวเลยเพราะเขาโดดโดดโดดขึ้นมาอย่างไว นะครับจะว่าเป็นตำรวจการเมืองก็ได้นะครับแต่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวของบิ๊กโจ๊กเอง นะครับว่าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์ยังไงนะผมพูดอย่างนี้เขาเข้าใจแม่นยำยุทธศาสตร์ถ้าเขาแม่นยำยุทธศาสตร์บิ๊กโจ๊กอนาคตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแน่นอนพ้นการพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้วก็มีโอกาสจะเล่นการเมืองต่อนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ นะครับคงหนีไม่พ้นกรณีเรื่องของบิ๊กโจ๊ก ซึ่งชื่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ตอนนี้ก็หลังจากที่ถูกแขวนที่สำนักนายกรัฐมนตรีก็กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นสบเก้านะ ตำแหน่งเทียบเท่ากับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากเคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจ นะครับตรวจคนเข้าเมืองมาก่อนไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์บิ๊กโจ๊กจะสามารถขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในยุคสมัยนี้หรือยุคสมัยหน้าได้หรือไม่
แพ้ภัยไปในที่สุด
และให้ข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
กลับมาเป็น
กลับมาเป็น
ข้าราชการตำรวจ
ข้าราชการตำรวจ
ที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
ที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
โดยเร็วด้วยเถิด
ไปได้ช่วยเถิด
สาธุ
ปล่อยแล้วเนี่ย ปล่อยแล้วอาศัยอยู่วัดนี้ใช่ไหม ยังงงยังงง ยังงงอยู่ งงงง ดี
ข้าพเจ้าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ข้าพเจ้าพลโทสุรเชษฐ์หักพาน
ขอปล่อยเต่า
ขอปล่อยเต่า
ปล่อยปลาไหล
ปล่อยปลาไหล
ปล่อยปลาดุก
ปล่อยปลาดุก
ปล่อยปลาช่อน
ปล่อยปลาช่อน
เพื่อช่วยชีวิต
เพื่อช่วยชีวิต
ให้พ้นจากความทุกข์
ให้พ้นจากความทุกข์
ให้พ้นจากความเดือดร้อน
ให้พ้นจากความเดือดร้อน
ไปสู่ธรรมชาติ
ไปสู่พระเจ้า
ได้สำเร็จสมหวัง
ได้สมหวัง
ได้กลับเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจ
ได้กลับมาเป็นข้าราชการตำรวจ
อย่างยิ่งใหญ่ต่อไปโดยเร็ว
อย่างยิ่งใหญ่ ต่ออย่างยิ่งใหญ่ต่อไปโดยเร็ว
แต่บัดนี้เทิน
ในบัดนี้เถิดสาธุ
อ้าว เออ ลาลาเต่า ไอ้นั่นจับจับใส่นี่นางจับใส่ใส่ใส่มือใส่จับจับ
ในเชิงงานวิเคราะห์คงเห็นภาพที่บิ๊กโจ๊กไปทำกิจกรรม ทางศาสนาเพื่อที่จะเรียกขวัญกำลังใจกลับมาให้กลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งซึ่งบิ๊กโจ๊กก็ได้กลับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง ก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กก็รับใช้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ชิดพลเอกประวิตรแล้วก็ดูแลเรื่องโผของตำรวจแต่จู่ๆก็โดนฟ้าผ่าเปี้ยงขึ้นมาแล้วก็ย้ายปิ้งไปแล้วก็ฟ้าผ่าเปี้ยงอีกทีก็กลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ดี นะครับกลับมารอบนี้บิ๊กโจ๊กเดินเกมอย่างถูกแก้ไขปัญหาถูกต้องก็เลยได้กลับมาได้รับโอกาสอีกรอบหนึ่งนะโดยไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องที่ถูกย้าย นะครับที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กก็ไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองเอาผิดกับพลเอกประยุทธ์นะครับที่ย้ายตนเองอย่างไม่ชอบธรรมแต่ศาลยังไม่ตัดสินก็จู่ๆก็มีคำสั่งฟ้าผ่าให้ย้ายกลับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำแหน่งสบเก้าซึ่งเป็นอัตราพิเศษพ้นจากตำแหน่งปุ๊บตำแหน่งนี้หายปั๊บ นะครับเพื่อให้บิ๊กโจ๊กกลับมาโดยเฉพาะ นะครับในเชิงงานวิเคราะห์คนก็มองทำไมไปไปมามาบิ๊กโจ๊กเกิดอะไรขึ้นนะฮะบางคนก็เชียร์บางคนก็ไม่เชียร์นะครับในโซเชียลมีเดียก็มีการทำเพจเรื่องบิ๊กโจ๊กขึ้นมาเชียร์บิ๊กโจ๊กที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กก็ทำการกวาดล้างในหลายประเด็น ในเชิงงานวิเคราะห์ผมบอกไว้แล้วว่าอย่าไปแตะ นะครับเรื่องของ หนี้นอกระบบนะครับแล้วก็ใช้หลักทฤษฎีของโรบินฮูดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใช้บิ๊กโจ๊กเดินหน้าเดินไปก็ปรากฏว่าไปโดนตาปลา นะครับแล้วก็แทนที่จะส่งผลดีกับส่งผลร้ายกับรัฐบาลบิ๊กโจ๊กถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจึงเป็นที่มาของการถูกย้ายอัตโนมัติอย่างฉับพลันนะครับผมเรียนแล้วยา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 ผิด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 เดี๋ยวต้องมีคนรับผิดชอบโดนแล้วบิ๊กโจ๊กโดนบิ๊กป้อมก็บอกไม่รู้ไม่เห็นนะฮะการถูกย้ายไปบิ๊กป้อมยังงงเลยนะครับว่าจู่ๆก็โดนแบบนี้ขึ้นมาส่วนการย้ายกลับนั้นเกี่ยวข้องกับบิ๊กป้อมหรือไม่น่าสนใจนะครับ ในเชิงการย้ายกลับมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็ปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวกับเขาเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลยไม่ได้ห่างกันตั้งนานแล้ว จริงไหมจริง งานนี้บิ๊กป้อมไม่รู้เรื่องนะถูกย้ายกลับมาเนี่ยนะบิ๊กป้อมไม่ได้เป็นคนขอย้ายกลับมาแล้วคงจะยากที่จะไปใกล้บิ๊กป้อมอีกรอบ นะครับตอนนี้คำถามที่ถูกถามก็คือว่าหนึ่ง บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะมาแทนที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขหรือไม่คำตอบคือไม่ <laughs> เพราะอะไรยังไม่ได้เพราะยังเป็นตำแหน่งสบเก้าตำแหน่งเทียบเท่าผู้บัญชาการไอ้รองไอ้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเป็นต้องรองผู้บัญชาการเดี๋ยวขึ้นไปได้ยังยังจู่ๆจะข้ามไปยังไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมีโอกาสจะอยู่ครบวาระไหมมีโอกาสสูงที่จะอยู่ครบวาระนั่นคือประการแรกประการที่สอง นะครับแล้วเอามาบิ๊กโจ๊กมาทำไม นะก็บิ๊กโจ๊กก็จะมีภารกิจที่สำคัญนะซึ่งจะเป็นโอกาสที่บิ๊กโจ๊กจะได้แสดงตัวเองมากขึ้นซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับบิ๊กโจ๊กนะครับ แล้วก็ประการที่สาม นะครับบิ๊กโจ๊กจะมีโอกาสเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือไม่เพราะอายุยังน้อยน้อยที่สุดเนี่ยสำหรับผู้บัญชาการทั้งหลายเนี่ยนะสำหรับผู้ช่วยผู้บัญชาการอายุยังน้อย ก็เรียนหุ้นส่วนตรงๆนะครับว่าบิ๊กโจ๊กมีโอกาสจะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนต่อไปนะครับยังอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สมัยนะครับเพราะอายุราชการเขาอีกยาวเลยเพราะเขาโดดโดดโดดขึ้นมาอย่างไว นะครับจะว่าเป็นตำรวจการเมืองก็ได้นะครับแต่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวของบิ๊กโจ๊กเอง นะครับว่าเขาแม่นยำในยุทธศาสตร์ยังไงนะผมพูดอย่างนี้เขาเข้าใจแม่นยำยุทธศาสตร์ถ้าเขาแม่นยำยุทธศาสตร์บิ๊กโจ๊กอนาคตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและแน่นอนพ้นการพ้นจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาแล้วก็มีโอกาสจะเล่นการเมืองต่อนะครับเรื่องนี้ยังอีกยาวนะเรื่องบิ๊กโจ๊กจับตามองกันสื่อมวลชนจับตามองกันอย่างมากสรุปบิ๊กโจ๊กมีโอกาสจะขึ้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ยังไม่ใช่สมัยที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่พลเอกพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานที่จะต้องมารับภารกิจต่อจะรับคำสั่งจากใครก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะเรื่องนี้ยังอีกยาวผมเคยเรียนไว้เรื่องบิ๊กโจ๊กยังไม่จบ ยังอีกยาวยังเป็นหนังยาวฮะอย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ตัวเขาเองกองเชียร์ก็เชียร์เราผู้ชมก็ชมไป นะฮะนี่คือเรื่องราววงการสีกากีที่ถูกจับตามองจากประชาชนคนธรรมดา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบ่งชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มี วันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความสำเร็จ คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย